สวัสดีครับนั่นคือรายการปริศนาฟ้าแลบ ตีโพยตีพายต้องตีบนรถหรือว่าตีบนเรือ
อยู่ที่ไหนก็จะตีโพยตีพายก็ได้เนี่ยมาเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ตีโพยตีพายได้ค่ะ
เออเออเออถูกต้อง
นี่คือก็คำถามเดียวกับหนูอะคะ
เอาคำถามเดียวกันค่ะ
ดูทำไมครับมีอะไรครับข้าวฟ่าง
ง่ายมากเลยนะ
แผล
อ๋อตอบคำถามพี่ไม่ถนัดค่ะวันมาพี่ถนัดแต่หาผัวค่ะพี่เข้าใจ
อิสสายาเฮละสสาละสาละเฮ
เอ้า
กะกะ
แล้วแต่จะดูมุมไหนนะเลือกเอาเองเลย
ออนเซียนละสไซยสารเพสเซ
โอ้โอ้ เอ้าเอ้า
เฮลาตาปะ
เอ้า
เซียน
เดี๋ยวมันมีหลายมุมมากเลยเนี่ยหายไปแล้วหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเลิกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขาเลิกกันแล้วเขาเลิกกันแล้วเดี๋ยวขอโทษอันนี้อะไรดมกาวหรืออะไรฮะ
เขาเลิกแล้ว
ปริศนาฟ้าแลบมาแล้วครับ รายการสุดมันที่เพียงตอบคำถามให้ถูกติดกัน สิบ ข้อ ก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมลุ้นรับรถยนต์ Toyota เอ ที รุ่น S เกียร์อัตโนมัติมูลค่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ กลับมาหาตัวโยนไปกับการตอบคำถามสุดกวนกันต่อ โดยจากสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากที่คุณข้าวฟ่างเดอะคอมเมเดียนไม่สามารถกอบกู้คะแนนคืนมาให้กับทีมได้สำเร็จ คุณคาริสาจึงขอออกมาแก้เกมเอง และเธอก็สามารถเอาชนะผู้มากประสบการณ์อย่างคุณมอริสเคไปได้อย่างเหนือความคาดหมายทำให้ทีมสามสาวมีคะแนนไล่ตามขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วในสถานการณ์ที่ไม่มีฝั่งใดได้เปรียบเสียเปรียบแบบนี้ จะเป็นทีมใดที่เข้าใกล้คำว่าแชมป์ได้ก่อนกันแน่ ไปลุ้นกันเลย
คู่ต่อไปไม่ใช่คู่เดิมใครต้องการชนะ
มา มาเองจัดการเอง
ได้ก่อนเลยใครชนะก่อนได้เปรียบเลยทีมจะได้สองเลยนะ
มาค่ะ
เอาได้เลยไปเก็บตัวเลยมาหนูแขขึ้นก่อนเอสเจ
เอาเหรอเล่นเลยโอ้
หนูต้องทำเยอะๆ
ค่ะพี่ตา
แต่ผลของหนูก็อยู่ที่หนูข้าวฟ่างนะพร้อมเลยปริศนาฟ้าแลบ คะแนนที่สองนี้ใครจะได้ไปก่อนทำให้ทีมเนี่ยไปแตะเส้นชัยได้นะสองนาที จับเวลาคนสักแต่พูด สักเป็นรูปอะไรครับ
คนสักแต่พูดก็คือไม่ได้สักเป็นรูปอะไรค่ะหรือว่าคนน่าจะมีรอยสักก็ได้เขาสักแต่พูดอ่ะก็พูดพูดพูดออกมาค่ะ
อืม เช่นใครเหรอ
ค่ะ
ถูกต้อง
อย่าถามกำลังมึน
กำลังแบบเอ๊ะโด โดนว่าหรือเปล่า
คำว่าสักแต่พูดสักแต่พูดมันไม่เกี่ยวกับรอยสักนะสักแต่พูดพูดไปเรื่อยแต่ทำก็ไม่ได้พูดอีกแล้วนะเขาเรียกว่าสักแต่พูดไปต่อเลยงูขากระดิ่งเวลาเลื้อยไปจะมีเสียงดังอย่างไร
ค่ะ ขอคำถามอีกทีค่ะ
งูขากระดิ่งเวลาเลื้อยไปจะมีเสียงดังอย่างไร
งูขากระดิ่ง
จ้ะ
เลื้อยไปจะมีเสียงอะไร
อืม
มันมีแต่งูหางกระดิ่งค่ะ
รู้จักงูด้วยเหรอ
รู้จักค่ะกินบ่อยมากค่ะอร่อยพี่ตา
เป็นยังไงคะ
งูอะไร
อันนั้นงูหางกระดิ่ง
อ่าแล้วนี่งูขา
อันนี้งูขากระดิ่ง
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยิน
ถ้าคิดว่างูขากระดิ่งนะหน้าตาเขาจะเป็นไงตัวเขาจะเป็นยังไง
แค่อันนี้
ไม่เกี่ยวเลยนะ
แอมโดไอเดียจริงๆ
ถูกต้อง ถ้างูขากระดิ่งนะมันก็คงคลานไปเรื่อยแล้วงูมันไม่มีขานะ ตีโพยตีพายต้องตีบนรถหรือว่าตีบนเรือ
ตีที่ไหนก็ได้ค่ะอยู่ที่ไหนก็จะตีโพยตีพายก็ได้เนี่ยฮะเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ตีโพยตีพายได้ค่ะ
ที่ไหนก็ทำได้เหรอ
ได้หมดค่ะ
ถูกต้อง เอาข้อต่อไปโดนตีเพราะส่งโพยให้พายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
โดนตีเพราะส่งโพยให้พาย
เออประโยคนี้แหละเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
อุ๊ยอะไรคือโพยวะ
อืม
เนี่ยแหละคำตอบอยู่ตรงนี้แหละ
เออหาให้เจอแหละหาให้เจอแหละ เวลามันเดินอยู่นะ
ที่ไหนก็ได้มั้งฮะเออ
ที่ไหนก็ได้แล้วแต่
ใช่
อ๋อที่นี่ก็ได้ที่นู่นก็ได้
ใช่ เนี่ยส่งโพยให้พายที่เนี้ย
เออแล้วใครจะมาตีเขาอ่ะ
เออว่ะใครตีเขาอ่ะพี่
เออนั่นสิ
เออไม่มี
เออแล้วถ้ามีการตีแล้วมีการส่งโพยมันจะอยู่ที่ไหน
เขาอาจโดนตีเพราะส่งโพยแค่ไม่เข้าใจ
เออการที่มีการตีเกิดขึ้นก็แสดงว่าการลงโทษ
การลงโทษ
ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนห้องสอบต่างๆเออก็เลยโดนตีโพยนั่นก็คือคำเฉลยหรือคำช่วยคำอะไรต่างๆป๊อปเปอร์เอาอะไรเนี่ยยังไงแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช่ส่งโพย
อะไรเนี่ยสามสามสามสู้กับเวลาอย่างเดียวข้างขึ้นกับข้างแรมเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับดวงอะไรครับ
จันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ไม่ใช่ดวงจันทร์สวัสดีดวงจันทร์มูลเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้อง
Aggressive aggressive
ข้อนี้ขีดเส้นใต้พูดแค่นี้สั้นๆแล้วข้างขึ้นพระจันทร์ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ข้างขึ้นข้างแรมเป็นเรื่องของพระจันทร์ค่ะไม่เกี่ยวกับเขาไม่เกี่ยวกับข้างขึ้นค่ะ
แปลว่าอะไรแล้วข้างเป็นอะไรอันนี้ตอบมาแล้วแหละแต่จะให้อธิบายเฉย
ข้างขึ้นข้างแรมแค่ไม่รู้ค่ะแต่แค่รู้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับดวงจันทร์มักจะเป็นวันลอยกระทง
บังเอิญในคำตอบตอบว่าไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ตรงนี้ถามถึงตัวข้างอ่ะตัวลิงตัวข้างอ่ะก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีมันก็เลยถูกไงด้วยความบังเอิญถูกต้อง
อ๋อตัวข้าง
คือข้างเนี่ยมันก็ขึ้นไม่ได้ใครก็ขึ้นไม่ได้ทั้งสิ้นอ่ะเอามาเลยถ้าแก้วแก้วห้าใบไปวางซ้อนกันเป็นแถวเดียวบนโต๊ะแล้วแก้ววางแก้วเพิ่มไปอีกสามใบแต่ทำหล่นมาสองใบแสดงว่าตอนนี้มีแก้วที่ซ้อนอยู่บนแก้วอื่นอยู่กี่แก้วจำอะไรได้บ้าง
ค่ะพี่ตาถามงี้ให้ตอบเลยค่ะ
เอามาเอามาไปวางพักดีๆถ้าแก้วเอาแก้วห้าใบไปวางซ้อนกันเป็นแถวเดียวบนโต๊ะแล้วแก้ววางแก้วเพิ่มไปอีกสามใบแต่ทำหล่นมาสองใบแสดงว่าตอนนี้มีแก้วที่ซ้อนอยู่บนแก้วอื่นอยู่ กี่แก้ว
จริงๆคำตอบถ้าตอบปกติก็น่าจะเป็นหกแก้วหกแก้วแต่ถ้ามันซ้อนกันอยู่
แล้วถามว่าอะไรอืม
ซ้อนมันอยู่แล้วหล่นมาสองมันน่าจะหล่นมาทั้งพวงอะแค่ว่าแก้วมันซ้อนกันอยู่
อ้าวก็ต้องเอาตามโจทย์นี้สิ
ค่ะแล้วโจถามว่า
ถามว่าอะไรตอนนี้มีแก้วที่ซ้อนอยู่บนแก้วอื่นอยู่กี่แก้ว
หกแก้วแล้วค่ะตอบแค่นั้นแหละค่ะ
อ่าก็คือมีหกแก้วซ้อนอยู่บนอีกแก้วหนึ่ง
ใช่ไหมคะพี่ตางงยังไงหนูไม่เคยตั้งใจเรียนนะตอนเด็กอะ
มันเหลืออยู่หกแก้วแหละแต่ว่าที่ซ้อนอยู่อีกแก้วหนึ่งมันก็ต้องเป็นห้าสิ
อ๋อนี่หนูจะตอบไม่เสร็จค่ะหกลบหนึ่งค่ะพี่ตา
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปบมือ ไปกันไหวไหมเนี่ยเออ
สู้สู้
ได้ไหมเนี่ยสเม็ดสเก็ตหมดเวลา ไม่เอาแล้ว มันอยู่สะดุดสะดุดมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเห็นแต่ทางด้านนี้
คำตอบสุดท้ายแขว่าแขตอบถูกด้วย
เออจะป้อแป้ป้อแป้อะไรต่างๆมันพลิกกันไปเนี่ยอยู่ดีมันมีมนต์บางสิ่งบางอย่างสะดุดไปหมดเลย
อุ้ยเป็นสะดุดดีจะส่งโพยอ่ะ
เออ เกิดเหตุอะไรไม่รู้มันเวลามันตื้อมันตื้อไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออมันนึกไม่ออกเลยแล้วคนน่ารักไม่เคยตีใครด้วยอ่ะ
น่าจะอิ่มขนมจีนค่ะ
สามข้อปรบมือ
โอ้ย
ก็ไหนๆก็เป็นลูกแม่ก็อยากตามรอยเท้าแม่เขา
ไม่ต้องมาอ้าง
ตามผู้หญิงก่อนนะ
ใช่ค่ะ
สามนะอ้าวส่งตัวเข้ามา อ่ะถามสั้นๆเลยอยากชนะหรือแพ้
อยากกินข้าวค่ะ
เอาชนะแพ้ดิเอาตะกี้ไปไม่ได้กินหรอ
ไม่ไม่ได้กินค่ะ
อ๋อดีแล้ว
เปิดแป๊บเดียวเขาก็กินกันเสร็จแล้ว
เออดีแล้วไม่ทานกินเออถ้าเกิดถามความอยาก
ชนะค่ะ
อยากชนะ
อยากชนะอ่ะได้ชนะแน่นอนนี่ได้สามข้อเอง ใช่
ถามข้ออยู่ดีเกิดเหตุอะไรหนูต้องทำสี่
ฮะ
ถามว่าทำไมแล้วเขาอยากจะตอบไหมเนี่ย
ต่อ ง่วงนอนค่ะ
สามก็เป็นตัวตั้งเอ็นนะเค
หนึ่งสองสามเขาฟางสู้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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคุณอะไร
เอาจบแล้วเหรอทางด้านนี้ก็จะตามอยู่แล้ว
หนูกำลังจะตามทำไมมันสั้นจังอะคะ
เขาฟังสู้ๆไหมพวกเราไม่เท่าไหร่หรอกแต่กล้องยิ้มทุกกล้องค่ะตอนนี้ขอบอกเลย
สามข้อเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ถ้าชนะทีมเราจะกลายเป็นสอง อีกหนึ่งก็เป็นแชมป์เลยนะเนี่ยโอ้ ไปทีละข้อทีละข้อมาจะเกิดขึ้นหรือไม่ปริศนาฟ้าแลบ กำลังเกิดเหตุอะไรหรือไม่นะครับสองนาที จับเวลาคนสักแต่พูด สักเป็นรูปอะไรครับ
ไม่ค่ะสักแต่พูดแปลว่าชอบพูดมั่วตัว
มั่วซั่วไปเลย
พูดไม่คิด
ไม่ไม่ได้เกี่ยวเป็นรูปสักสักอะไรไม่เกี่ยวอะไรเลยเหรอ
ใช่ คล้ายๆหมีแข อะไรอะ
ถูกต้องเติมเติม โอ้โหดีใจ อ้าวมาข้อต่อไป งูขากระดิ่งเวลาเลื้อยไปจะมีเสียงดังอย่างไรครับ
งูไม่มีงูขากระดิ่งค่ะมีแต่งูหางกระดิ่ง
ถูกต้องเอาแล้ว สองแล้ว
ไอ้ที่ไอ้ที่เขาได้สองนี่คือก็คำถามเดียวกับหนูอะคะ
ก็ เอาคำถามเดียวกันค่ะ
ดูทำไมครับมีอะไรครับข้าวฟ่าง
ง่ายมากเลยนะ
แผล
อ๋อตอบคำถามพี่ไม่ถนัดค่ะวันมาพี่ถนัดแต่หาผัวค่ะพี่ก็ใช่
พอเวลาตอบได้มันจะไหลไงเวลาคนตอบสะดุดเนี่ยมันจะไปเลยนะเอาอยู่ที่ข้อนี้ว่าว่าง่ายๆเนี่ยได้หรือไม่ตีโพยตีพาย
ค่ะ
ต้องตีบนรถหรือตีบนเรือ
ตีโพยตีพายตีที่ไหนก็ได้ค่ะเป็นคำเกี่ยวกับว่าว้าวไทยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ สวยๆยังทำท่าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้ฝืนมากเลยใช่ไหม
มาเต็มด้วย
ได้ค่ะ
เอออีกทีสิ
โอ้น่า
เออเออเออถูกต้อง ปิดประตูแพ้แล้ว อยู่ที่ข้อนี้เลยชนะหรือไม่
นี่คือชนะแล้วใช่ไหมคะเสมอเสมอ
ยัง เสมออีกข้อนี้ต้องอีกหนึ่งข้อ
อ้าว อ๋อ
ใช้เวลาข้อนี้เพื่อถูกอย่างเดียวถ้าผิดลงมาใหม่เลยเสียโอกาสเลยนะอยู่ที่ข้อนี้โดนตีเพราะส่งโพยให้พายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ
โดนตีเพราะส่งโพยให้พาย
ประโยคมันอยู่แค่นี้แหละ อืมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนหาให้เจอเพื่อชนะให้ได้
โดนตีตี
นะ
เพราะส่งโพยให้พาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ
อ๋อไม่น่าถึงได้สามข้อ
หายเจอหายเจอหายเจอชนะเลยี
โดนต เพราะส่งโพยให้พาย
อืม
ไม่ใช่ควายใช่ไหมคะพาย
<laughs> เยี่ยมมากมีมุกคลายเครียดคลายเครียดอ่า
โดนตี โดนตีต้องที่โรงเรียนสิคะเพราะถ้าโดนตีที่อื่นมัน
เพื่อชนะแล้วนะถูกต้อง โอ้โห การที่จะมีการไปทำอะไรผิดและมีการตีเกิดขึ้นสมัยนี้ไม่มีทาสไม่มีอะไรแล้วพ่อแม่จะไปตีไปส่งโพยส่งพายก็ไม่เกี่ยว
ไม่แต่ที่หนูคิดนานนะเพราะว่าแถวบ้านหนูมันก็ตีกันค่ะ
เออ เออแต่ว่าสักที่หนึ่งและมีเหตุมีผลก็ยกให้แต่ว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็คือว่าโพยข้อสอบเฉลยข้อสอบเนี่ยชนะแล้วโอ้คราวนี้เก็บสิบเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เอ เอส Next G มาหนึ่งแสนว่าไปเลยแจ็คพอตแตกข้างขึ้นกับข้างแรมเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับดวงอะไรครับ
มา
ดวงจันทร์ค่ะ
ถูกต้องเอาแล้วห้าแล้วห้าแล้ว ข้อนี้ตั้งสติดีๆตั้งสมาธิดีๆแล้วข้างขึ้นพระจันทร์ได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ค่ะข้ามขึ้นต้นไม้ค่ะ
ถูกต้องเอาแล้วเอาแล้วอีกสี่ข้ออีกสี่ข้อเลยถ้าแก้วเอาแก้วห้าใบไปวางซ้อนกันเป็นแถวเดียวบนโต๊ะแล้วแก้ววางแก้วเพิ่มอีกสามใบแต่ทำหล่นมาสองใบแสดงว่าตอนนี้มีแก้วที่ซ้อนอยู่บนแก้วอื่นอยู่กี่แก้ว
มีแก้วอยู่ห้าใบเอามาอีกสองอันอีกสองอันหล่นมา
ถามว่า โต้หมดเวลาเลย
ห้าใบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลงมาแบบผู้ชนะ
เย้
อ่ะตกลงนำก่อนนะสองหนึ่ง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าคุณข้าวฟ่างจะทำให้ทีมสาวสวยมีคะแนนพลิกกลับมานำได้สำเร็จและพวกเธอจะได้ขึ้นครองบัลลังก์แชมป์ในเกมต่อไปเลยหรือไม่ช่วงหน้ามาดูกัน
เอสซายาเฮลาซาซาลาซาลาเฮฮุกะกะฮุกะกะฮุกะฮุกะกะกะฮอนเซียนลาซซายซาระเพเซ
เอ้า แล้วแต่จะดูมุมไหนนะเลือกเอาเองเลย โอ้โอ้ เอ้าเอ้า
เฮลาตาปะเซียน
เอ้า เดี๋ยวมันมีหลายมุมมากเลยเนี่ย เขาเลิกแล้ว
เขาเลิกกันแล้ว
เขาเลิกแล้ว
เดี๋ยวขอโทษอันนี้อะไรดมกาวหรืออะไรฮะ